เราเริ่มจากตำแหน่งการเจาะน้ำในข้อ หรือฉีดยาเข้าข้อนะคะ โดยมีทั้งหมด 7 ข้อได้แก่ Shoulder joint Elbow joint Carpal joint Hip joint Stifle joint Tarsal joint Epidural space injection ค่ะ Shoulder joint แลนด์มาร์คที่สำคัญคือ Acromion process และ Greater Tubercle ตำแหน่งในการฉีดคือช่องว่างระหว่าง Acromion process และ Greater Tubercle แนวเข็มที่แทงเข้าจะเข้าตั้งฉากใต้ Acromion process และ Greater Tubercle เข้าไปในช่องว่างรอยต่อระหว่างกระดูก การเจาะน้ำในข้อหรือการฉีดยาเข้าข้อในสัตว์ป่วย คลำตำแหน่งแลนด์มาร์คคือ Acromion process ของ Scapula และ Greater Tubercle ของกระดูก Humerus จุดที่จะเข้าคือช่องว่างระหว่างกระดูกทั้งสอง เราจะให้ผู้ช่วยดึงขาเพื่อเปิดข้อ ให้กระดูก scapula และ humerus แยกจากกันค่ะ Locate ตำแหน่ง Acromion process ให้ได้ แล้วแทงเข็มเข้าไปในตำแหน่งข้อ ทำการดูดน้ำในข้อเพื่อเช็คตำแหน่ง และนำตัวอย่าง ACS ที่ละลายแล้ว ฉีดกลับเข้าไปใน Shoulder Joint Elbow Joint แลนด์มาร์คของตำแหน่งคือ Medial Epicondyle ของ Distal Humerus และ Notch ของ Olecranon ของกระดูก Ulna ตำแหน่งที่จะเจาะเข้าไปเป็นตำแหน่งใต้ epicondyle อยู่เหนือ notch ของกระดูก ulna มาดูในสุนัขกันค่ะ เริ่มจากการใช้ผ้าหนุนข้อศอกให้สูงขึ้นบริเวณจุดหมุน แล้วจับกดลงเพื่อทำการเปิดข้อต่อ จากนั้นคลุมผ้า drape เหลือเฉพาะส่วนข้อศอก ซึ่งเราจะทำงานค่ะ หาตำแหน่ง medial epicondyle และช่องว่างรอยต่อ ของกระดูก humerus และ ulna ปักเข็ม ทำการดูดน้ำในข้อออกเพื่อเช็คตำแหน่ง และฉีด ACS ที่ละลายแล้วบริเวณข้อต่อ Carpal joint landmark คือส่วน distal radius กับกระดูก carpal bone แถวแรก ตำแหน่งที่ฉีดคือช่องว่างของ antebrachiocarpal joint ในทางปฏิบัติต้องทำการ flex ข้อเพื่อเปิดช่องว่างของ antebrachiocarpal joint เราจะเข้าตำแหน่งตรงนี้ค่ะ การฉีดในสัตว์ป่วยทำการงอข้อเพื่อหาตำแหน่งของ distal radius และ carpal bone แถวแรก ทำการปักเข็มลงไปในตำแหน่งของ antebrachiocarpal joint ค่ะ ทำการ draw back เพื่อยืนยันตำแหน่งที่ถูกต้องของเข็ม ซึ่งในกรณีของ carpal joint จะมีน้ำในปริมาณที่ไม่มาก เนื่องจากเป็นข้อขนาดเล็ก หลังจากนั้นทำการฉีด ACS ที่ละลายแล้วค่ะ Hip Joint ตำแหน่ง landmark ของ Hip Joint คือบริเวณ Greater Trochanter ตำแหน่งที่จะแทงเข็มอยู่เหนือจุดนี้ประมาณ 1-3 มิลลิเมตร ตำแหน่งที่แทงเข็มจะแทงตรงช่องว่าง แนะนำให้แทงเข็มค่อนไปทางส่วนด้าน cranial ของข้อ เพื่อหลีกเลี่ยง sciatic nerve ซึ่งอยู่ทางด้าน caudal การเจาะน้ำในข้อหรือการฉีดยาเข้าข้อในสัตว์ป่วย ก่อนการฉีด ทำการดึงขาหลังไปทาง distal เพื่อเปิดข้อ locate ตำแหน่งของ Greater Trochanter ให้แทงเข็มในตำแหน่งเหนือ Greater Trochanter เล็กน้อย และแทงเข็มในตำแหน่งที่ค่อนไปทาง cranial เพราะด้านหลังจะมีเส้นประสาท sciatic nerve การแทงเข็มในส่วนข้อสะโพกจะค่อนข้างลึกกว่าข้ออื่น โดยเฉพาะสัตว์ที่มี Body Condition Score สูง ทำการเจาะน้ำในข้อออกเพื่อ locate ตำแหน่ง และฉีด ACS ที่ละลายแล้วบริเวณข้อต่อ Stifle Joint สำหรับข้อเข่า ตำแหน่งแลนด์มาร์คคือ ตำแหน่ง Tibial Tuberosity และส่วนปลายของ Patella ซึ่งวางตัวอยู่ใน Patella Groove ตำแหน่งแนวเข็มเริ่มจาก Tibial Tuberosity เป็นหลัก โดยเข้าผ่านทาง Medial หรือ Lateral ของ Patellar Ligament และทิศทางของเข็มจะมุ่งเข้าสู่ใจกลางข้อค่ะ การฉีดในสัตว์ป่วย เริ่มจากการงอข้อ Stifle คลำหาตำแหน่งของ Tibial Tuberosity และ Distal Pole ของ Patella ซึ่งพบว่าจะมี Patellar Ligament วางตัวอยู่ระหว่าง2แลนด์มาร์ค การแทงเข็มจะแทงทางด้าน Lateral หรือ Medial ของ Patellar Ligament ทำการดูดน้ำในข้อออก และฉีด ACS ที่ละลายแล้วค่ะ Tarsal Joint แลนด์มาร์คคือ ตำแหน่งปลายของ Fibula Bone เราจะเข้าทางด้าน caudal ซึ่งจะคลำพบแอ่งระหว่าง Fibula Bone และ Calcaneus Process โดยมากแล้วจะแทงแนวเข็มเข้าไปในแนวนี้ โดยเข็มขนานกับ Calcaneus Process เพื่อเข้าหาช่องว่างเหนือกระดูกทาลัส การฉีดเข้าสัตว์ป่วยให้ทำการ flex ข้อเพื่อหาตำแหน่งของแอ่ง ระหว่าง distal fibula bone และ calcaneus process โดยทิศทางของเข็มเข้าทางด้าน caudal ของ fibula bone เหนือกระดูก talus โดยแนวเข็มขนานกับ calcaneus process ทำการ draw back เพื่อยืนยันตำแหน่งที่ถูกต้องของเข็ม ซึ่งในกรณีของ tarsal joint จะมีน้ำในปริมาณที่ไม่มาก เนื่องจากเป็นข้อขนาดเล็ก หลังจากนั้นทำการฉีด ACS ที่ละลายแล้วค่ะ Epidural Space Injection แลนด์มาร์คที่สำคัญคือ จุดที่สูงสุดของ Iliac Crest ทั้งสองข้าง และ spine ของ L7 เมื่อ locate ตำแหน่งได้แล้ว เราจะหาช่องว่างระหว่าง L7 และกระดูกหาง S1 ซึ่งคือตำแหน่งของ Lumbosacral Space เมื่อหาตำแหน่งได้แล้ว จะแทงเข็มเข้าไปค่อนข้างลึก เข้าสู่ Epidural Space การฉีดในสัตว์ป่วย เริ่มจากการหาตำแหน่งแลนด์มาร์คของ Iliac Crest และ spine ของกระดูก L7 คลำหาช่องว่างระหว่าง L7 และ S1 ปักเข็มเข้าไปในช่อง Lumbosacral Space การทดสอบความถูกต้องของตำแหน่งเข็ม อาจทำได้หลายวิธีเช่น Hanging Drop Technique หรือการทดสอบด้วยการฉีดอากาศ ซึ่งเมื่อเข็มเข้าในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว การฉีด ACS เข้า Lumbosacral Space ไม่ควรพบแรงต้านในการฉีด